ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลงคลิปช้าหน่อยนะคะ พอดีคุณน้าค่ะ คุณน้าท่านให้ไปซื้อทรายนะคะ ท่านเมตตาซื้อทรายให้เด็กๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณน้าเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านเมตตาเด็กๆนะคะ นุกก็ได้แบ่งให้แม่น้อยด้วยเช่นกันนะคะ ซื้อด้วยกันนะคะ ก็มีอันนี้ด้วยพลาสติก นี่เราจะเอาไปอาหารเม็ดก็ได้ซื้อมาด้วยหลายกิโลนะคะ นี่ก็เป็นพลาสติกที่จะไปขึงกันอุปกรณ์กันฝนให้เด็กๆช่วงหน้าฝนแต่เสาร์อาทิตย์หน้านะคะ นุกจะ เอาอันเก่าออกแล้วเอาอันใหม่พวกนี้ไปขึงแทนให้เด็กๆนะคะ หน้าฝนจะได้ปลอดภัยจากฝนสาดนะคะ ส่วนหนึ่งของแม่น้อยนี่เอาไว้บนรถนะคะ บนรถแม่น้อยนะคะ
กิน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 พอลาไปกินเลยลูกไป
ขอให้คุณน้ามีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ตอนขากลับก็ได้แวะเอาอาหารเอาข้าวสารนะคะ ข้าวสาร พอดีไม่ได้เตรียมไปก็เลยซื้ออันใหม่ให้นะคะ ส่วนอันที่เตรียมไว้ก็เลยนุกก็เลยเอาไว้หุงกินกับเด็กๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนด้วยนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันค่ะ อันนี้ที่ถ่ายคลิปไว้นะคะ ถ่ายคลิปไว้ตอนเมื่อเช้านะคะ ถ่ายเด็กๆเอาไว้ แต่ว่าไม่มีเวลา ก็เลยมาทำคลิปแบบ เอารวมคลิปไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ก็เข้าไปปัดกวาดนะคะ เมื่อเช้านี้ปัดกวาด แล้วก็เมื่อเช้าได้งานหลายอย่างค่ะ ก่อนที่จะได้ไปซื้อ ตอนที่จะได้เข้าไปในเมือง ได้ทรายมานะคะ ก็ ทำอะไรเกี่ยวกับ บ้าน เกี่ยวกับกรงเด็กๆ โอ้ หลายอย่างมากนะคะ ไปกวาดใบไม้อยู่ตรงหลังคากรงบัวขาวนะคะ กวาดลงมานะคะ เดี๋ยวพอหน้าฝนเดี๋ยวน้ำมันจะ ไหลทิ้งไม่ถนัดนะคะ มันก็มีไอ้ตรงรางน้ำฝนอยู่กรงบัวขาวเช่นกัน ก็ไปกวาดใบไม้ออก โอ้ ปีนขึ้นไปบนรั้วหนามนะคะ รั้วลวดหนามนะคะ พี่ขาวนะคะ เมื่อเช้านี้ไปเล่นมานะคะ ไปเล่นมา แล้วก็มานอน เปลี่ยนกันนอนนะ เปลี่ยนกันนอน อันเนี้ยเนี่ย เขาจะพากันเปลี่ยนกันนอนนะคะ เมื่อเช้านี้ นี่ ชาเย็นก็มานอนเฝ้าอาหารเลย ชาเย็นใจเย็นๆนะลูก เดี๋ยวพอถึง เจริญพันธุ์เต็มที่เนี่ย จะพาไปทำหมันนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ชาเย็นนะ จะต้องได้ทำหมันนะคะ เพราะว่าตอนนี้นุกสังเกตดูตรงแบบ เขาเป็นหมาที่ตัวโตก็จริง แต่ว่าเขายังเด็กนะคะ ยังเด็กอยู่เลย เพราะสังเกตตรงเพศของเขานะคะ เขายังมีเพศที่เล็กนิดเดียวเองนะคะ ก็เลยคิดว่า <laughs> น้องยังไม่เจริญพันธุ์เต็มที่นะคะ ถ้าทำให้เขาไวเกินไปอาจจะไม่ดีกับร่างกายของเขานะคะ ตอนนี้เขาไม่ดื้อแล้วค่ะ เขาไม่ดื้อแล้ว อาจจะโตพอรู้จักความขึ้นมาแล้ว มีแต่ หนูดีหนูดาหนูดำที่ซนมากนะคะ พอวันอาย กินอาหารเก่งค่ะ เดี๋ยวนี้กินอาหารเก่ง นี่แม่ดำ พ่อวันอายก็กินอาหารเก่งมากนะคะเดี๋ยวนี้
ใครสวยคะ
กิน กับแม่
ใครสวยอะไรลูกฮะ
ไฟอ่ะ กินเก่งกัน ป่วยแต่กินอาหารเก่งนะคะ
อะไร
กินอาหารเก่ง
เดี๋ยวสวยขึ้นมาลูกมา
ก็
ขึ้นแล้ว
นี่ก็เด็กๆหน้าบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ
โอ้ยมืดมืดจังเลย
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ